มือวันนี้มือวันนี้ข่อยเห็นเจ้าก็เห็นเจ้ากายเถียงหน้าเจ้าจูงควายมาเจ้าคือบ่แว
มือว่านนี้มือว่านนี้มือว่านนี้ข่อยออกไปหน้าข่อยจูงกล้วยมากข่อยก็เลยบอแว
มือวันนี้มือวันนี้มือวันนี้เจ้าจูงควายมาควายของเจ้าเป็นควายผู้ควายแม่
เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยลิงสักใส่กัดบาทหนึ่ง กล้วยของข่อยกล้วยของข่อยกล้วยของข่อยข่อยออกไปหน้าข่อยจูงมันมามันละเป็นกล้วยแม
ควาย่แม่พะนะ มือวันนี้มือวันนี้มือวันนี้ข่อยเห็นเจ้าข่อยเห็นเจ้าเจ้าห้องเออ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 แม่นผู้ใดมาเอาหยังมาแง่
เอามือบ้านนี้มือบ้านนี้ก็นอนอยู่เถียงหน้ามือบ้านนี้ก็นอนอยู่เถียงหน้าก็ห้องอ้าอ้าเขาจะเอาคุ้ยแง่ มันก็ลงมาจังสันตั้ม
ที่นี่หยาบคายเนาะเฮือ
อีหลีล่ะ
จะว่าจะเงียจัน
แม่นบ่
คนหลายๆจะได้กล้าว่าจังสัน
ขณะนั้นอื่นไงมันจะได้ห้องอ้าอ้าติน้อง
เฮ้ยมึงลองมึงตะปูซี่แง่มึงยังว่าตายขึ้นหมดแล้ว
อยู่ไก่พระเอกอยู่ไก่นางเอกเอกกับพ่อได้ว่าได้ห้าลังเทียมันก็ออกไปโหลดในความจริงแม่น้อง
เออ
แม่นตีใหญ่
ค่ะ
เอาถ้าจังสันฝากแกหน่อยเนี่ย
ฝาก
เสียบาทเดียวจะเบิดเป็นล้านเด้อเนี่ย
เมียมึง
ฝากไปนี่ยัตบาสี่หมื่นท่านติดตามเอ้ย
คนมาถือภาษาดับคนรวยแล้วตาตอนรักกันน่ะ
อย่ามาหาว่าเด้อนี่หลายที่ตายเด้อ
โอ้ยภาษาหนีล้านก็บาทมึงซื้อให้แนวบอกว่า
มาเป็นว่าเป็นตาพระเอกหมอลำเป็นพระเอกหมอลำสุมือนี่ก็พากันขยันขันแข็งแต่ตอนนี้พี่น้องค่ะ
ค่ะ
อืม
คณะพระเอกแม่นดิ
พระเอกแม่นพี่น้องเอ้ยขายทั้งก๋วยเตี๋ยวขายทั้งแป้งหมาขนมจีนจาล่วงเข่า
ปาด
เจ้านี่เก่งเนาะค่ะ
พระเอกนกพงศกรบัดนี้พี่น้องค่ะ
เฮ็ดจังไหน
ครับ
มันเป็นว่ามาลองมาล้ำจะซื้อได้กับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวนี้ขายหอดครีมหน้าขาวค่ะ
ค่ะ
ปาด
แต่พอมันหนาขาวอยู่หันแหละล่ะ
จังดา จะได้จะมาถามแม่แม่แม่เอาครีมน้ำนกบอพะนะโอ้ยอย่าเผาแม่ซื้อครีมหน้าขาวตัวนกให้แม่เก็บเงินประถาไปผ่าตัดเขียวสะก้อนถวาสนก
ขัดที่มาขายครีมหนาขาวให้ไอ้นี่ซื้อน้ำกรดมาให้มันก่อนค่ะ
หมอแห่งนัดไปใส่ พี่น้อง
ค่ะ
ผู้ลังคนกาแต่ท่านได้รู้
เออ
ว่า
พระเอกตั้มต้องรักนี่ว่าธรรมดา
วางไหนใหญ่
อืม
เป็นพระเอกนี่ก็มีเงินสร้างบ้านซื้อรถให้พ่อแม่อยู่บ้านเคลื่อนพระแห้งแล้ว
แม่นค่ะ
มาว่าดีแท้
มีน้ำซ้ำมือหนึ่งระเบียบพัฒศิลป์ไปล้ำอยู่งานผ่าปลาอยู่อำเภอว่าปีปทุม
อ่า
มีสังกะสีมาล้อมกับพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ
พอดีฉันหิวเขาวมันอยู่ไกลตลาดที่ฉันเลยยางไปพอซุ่มมาเห็นสังกะสีกำลังนั่งกินข้าวสวดสวดอยู่
น้องไส้คอยเด้นั่น
คนเลยเอิญบาลาโอ้ยยายไฟมากินข้าวน้ำกันพะนะ
อืม
มาถามกันไปถามกันมาสังกะสีมาล้อมมือนี้สังกะสีต่ำต้องรักตัวพะนะพี่น้องค่ะ
พระเอกก็มีธุรกิจส่วนตัวไปแล้วแต่เราสองคนเด็กไม่เงินนี่พี่น้อง
เออ
อยากไปมาล่ำแล้วนี่สองคนเด็กขายยาบ้าคือกันว้าว
กูพออยู่นะมึง
เอา
ปากว่าสันหาแต่คุกหาแต่ตาราง
โอ้ย
สิ่งเสพติดสิ่งไม่
มื้อนั้นได้ยินข่าวเชียร์นั่นอยู่
วางไหน
ตั้มตั้มตั้มพะนะสิชวนผมเข้าหุ้น
ครับ
อืม
เย่ซีว่าจังซี่ล่ะ
ตาม
ว่าจะเฮ็ดธุรกิจพะนะ
ตาม
ธุรกิจหยังเฮ็ดยาลดความอ้วนวะล่ะ
ก่อนสิขายหยัง
มันเบิ่งเฮาสองคนแหน่หล่นบ่ได้จักเจีย
ที่แรกกูลองกินมันจอยอยู่ในอาทิตย์แรก
เออ
อาทิตย์สองขึ้นเกือบสิบห้าโลว่าจันเนาะ
ครับผม